คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
Spending all my time, ah. Na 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 na, oh, ah.
Book Club วันนี้เอาใจน้องๆ หนูๆ กับคุณผู้ปกครองด้วยค่ะ พาทุกคนมาสนุกกับวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะคะ รับรองไม่เบื่อแน่นอนเราอยู่กับทันตแพทย์ประพฤทธิ์ รัตนวิฬาร์ค่ะ ผู้แปลหนังสือชุดวิทยาศาสตร์แสนสนุกทั้งหกเล่มด้วยกันสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็พิธีกรครับ
คุณหมอโด่งคะ
ครับ
วิทยาศาสตร์แสนสนุกแปลมาจากอะไร
อ่าหนังสือชุดนี้เป็นเป็นชุดหนังสือวิทยาศาสตร์แสนสนุกที่แปลมาจากต้นฉบับภาษาจีนนะครับภาษาจีนกลางนะครับ
อืม ค่ะ ภาษาจีนอ่าค่ะ
แล้วก็อ่าทางสำนักพิมพ์ก็ได้ไปคัดเลือกนะครับ
อืม
หนังสือที่มีเนื้อหาที่เหมาะสมกับเด็กๆอ๋อทำไมต้องเป็นภาษาจีน
ทำไมต้องเป็นภาษาจีน อ่าคุณหมอเชี่ยวชาญด้านภาษาจีนด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ส่วนตัวผมผมชอบเป็นส่วนการส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เรียนเริ่มเรียนมาแล้วก็ตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว
อืม
มีวันหนึ่งผู้บริหารสำนักพิมพ์ส
อ๋อค่ะ
สถาพรบุ๊กนะครับ ได้ไปเป็นคนไข้ที่คลินิกนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็เห็นผมนั่งเขียนหนังสือภาษาจีนอยู่ที่เคาน์เตอร์
แสดงว่าไปหาหมอฟันพูดง่ายๆค่ะ
ใช่ถูกถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วไปเจอคุณหมอเขียนภาษาภาษาจีนอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ครับ ท่านก็สเอ๊ะเห็นคุณหมอคุณหมอดงเรียนภาษาจีนสนใจไหมนะครับอยากจะแปลหนังสือไหม
อืม ค่ะ
ท่านก็ได้หยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะครับ
อ๋อตายละดีจังเลยอืม
จนจนถึง ปัจจุบันนี้ก็ชุดนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะครับใช่ครับผม
ค่ะ ชุดที่สามแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าได้แปลกับภาษาที่เราเรียนมา
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณหมอ
โอ้รู้สึกชอบมากเลยครับ
อืม
เราได้พัฒนาความรู้ในการแปลของเรานะครับ
ค่ะ อืมทำไมต้องวิทยาศาสตร์ล่ะ
อา
อ่าเป็นเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันเข้าใจยากหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับอ่าก็ผู้แต่งเนี่ยบรรจงนะครับที่จะทำเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เนื้อหาจะสลับซับซ้อนและยาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาเป็นเนื้อหาง่ายๆให้เด็ก
อืม
สามารถอ่านแล้วเข้าใจได้นะครับประกอบกับมีรูปภาพซึ่งมีสีสันสวยงามนะครับก็
อืม ค่ะเป็นหนังสือภาพ
ถูกต้องครับ
เรียกได้เรียกได้อย่างนั้นเพราะว่าเด็กเวลาเด็กๆเขาดูเนี่ยเขาก็จะเห็นทั้งภาพวิธีการเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อแหมอันนี้ก็เขาเรียกว่าแปลวิทยาศาสตร์ให้แบบบางทีพอพูดถึงวิทยาศาสตร์แล้วเราอาจจะเข้าใจยาก
อ่า ใช่ครับ
นึกไม่ออก
ถูกต้องครับ
แต่เราเปลี่ยนให้มันเป็นเชิงนิทานใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่แล้วครับ อ่านแล้วก็เพลิดเพลินครับผม
ค่ะ ทั้งวิทยาศาสตร์แสนสนุกมีกี่เล่มหกเล่ม
อ่าชุดนี้มีหกเล่มครับ
อ่ามีเล่มอะไรบ้างคะ
อ่าก็ขอแนะนำอ่าเล่มแรกนะครับ
เล่มแรกเลยสุดยอด
อ่าเรื่องนี้
คุณแม่อยู่ไหนอ่าอันนี้ไหมคะเรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
สุดยอดคุณแม่มือใหม่นะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับว่าอ่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่ออกลูกมาเนี่ยออกลูกมาเป็นชนิดไหนได้บ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ
บางบางชนิดออกมาเป็นเป็นเป็นตัวนะครับ
อืม
บางชนิดออกมาเป็นไข่
ค่ะ
บางชนิดออกมาเป็นไข่แล้วมีผนังนุ่มๆอ่าเด็กๆอาจจะทราบไหมอ่าครับ
อื มอ่านี่แน่คุณหมอบอก บ้างก็ออกลูกเป็นตัว
อาถูกต้องครับ
พวกเรานั่นเองนะคะ
อา ครับ
ออกลูกเป็นไข่ เช่นไก่เป็นต้นอ่าบางก็ออกลูกแต่อยู่ในไข่ที่อ่อนนุ่ม
อา
อุ๊ย งูปะคะ
อะฮะ เป็นงูครับ
อ๋อเห็นไหมคะเด็กๆเขาก็จะได้เข้าใจ
อาใช่
ในบรรดาแม่สัตว์ทั้งหลายที่ออกลูกเป็นตัว วาฬสีน้ำเงินเป็นแม่ที่ลำบากที่สุดเลยทำไมคะ
ครับ เพราะว่าคุณแม่ปลาวาฬต้องให้น้ำนมลูกวันละ สี่ร้อย ลิตรนะครับ โอ้ คุณแม่ก็ต้อง ผผลิตน้ำนมเยอะมากเลยนะครับถูกต้องครับ
ต้องผลิตเยอะโอ้กินเก่งนะเนี่ยลูกนะอ๋อ
อา ครับ
นะคะ อย่างนี้ก็จะมีเรื่องราวมากมาย
ถูกต้องครับ
ทั้งคนและสัตว์
ถูกต้องครับ
อธิบายอ่ะนี่สำหรับเล่มแรกสุดยอดคุณแม่มือใหม่นะคะ
ครับ ครับ
เล่มต่อไป เธอรู้มาแหม อันนี้ดิฉันก็เขินนิดนึง
อา
เธอรู้ไหมใครๆก็ตด
ๆ ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
อา
เห็นว่าเล่มเล่มนี้ได้รับความนิยมมากคุณหมอ
อาครับเด็ก
เป็นยังไงคะ
ๆ จะชอบเพราะว่าหัวข้อนะครับ เด็กจะกินใจเด็กนะครับ <chuckles> จะว่าอย่างงั้นนะครับอา
อยากกินแต่ <laughs> ค่ะ
ครับ
ข้างในบอกว่าอะไรเอ่ย
ก็ก็จะบอกกระบวนการขั้นตอนการเกิด
ค่ะ
เกิดการผายลมอะนะครับว่าเกิดยังไงนะครับ
ค่ะ
เราทานอาหารเข้าในระบบย่อยอาหาร และอาหารไปอยู่ที่ลำไส้
ค่ะ
แล้วกลายเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
อ๋อ คุณหมอคะช้างก็ตดเป็นเหรอคะ
ถ้า ถูกต้องครับอา
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่สำหรับเด็กแล้วดิฉันก็สนุกไปด้วยนะ
ใช่นะครับ
อ่า
อืม ครับ
หนูก็ตดช้างก็ตดอย่างงี้
ครับ
ใช่ไหมคะ อธิบายเลย ทีนี้ก็เลยอธิบายว่า อ๋อ เกิดเพราะว่ามีแก๊สเกิดขึ้นในท้องอย่างนี้อื
ถูกต้องครับ
ม
อืม
เล่มนี้นะคะอธิบายได้ละเอียดจริงๆนะคะแม้บอกได้ถึงกลิ่นเลยใช่ไหมว่าทานอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผล
ครับ กลิ่นเลยนะครับ อืม ตดตด ตดก็มีออก สอง ทางนะครับ ถ้าออกทาง
ค่ะ
ทางก้นของเรานะครับโทษนะครับ
ค่ะ
ก็ออกเป็นตดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าออกทางปากออกเป็นการเรอนะครับ
อืม อ๋อ
เป็นการเรอ ก็คือสิ่งเดียวกันแต่ออกคนละทาง
สิ่งเดียวกัน
เรื่องนี้ลึกลับมากนะครับ
เป็นยังไงคะ
ลูกชายผมชอบมากเลยนะครับเรื่องนี้ครับมันจะเป็นเรื่องลึกลับ
อันนี้ตื่น อ่ะตื่นเต้นค่ะเป็นยังไงคะคุณหมออธิบายหน่อย
ก็ อ่า จะเล่าถึงระบบการระบายน้ำเสียนะครับ
ค่ะ
จนถึงระบบขั้นตอนการรีไซเคิล
อ๋อ
ว่ามี มีผ่าน process อะไรบ้างอะนะครับ
ค่ะ
ก็จะเล่าผ่านตัวละครเป็ดน้อย
เป็ดน้อยค่ะ
ซึ่งบังเอิญตกลงไปในท่อระบายน้ำนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผจญภัยในท่อมืด
ค่ะ
ๆ เนี่ยนะครับ ก็ผ่านโรงงานบำบัดน้ำเสียต่างๆ
โอ้นี่ลงไหลลงมาแล้วค่ะค่ะแล้วไงคะ
อา นะครับ
ไปออกไหนคะ
ครับ ไปผ่าน อ่า เครื่องกรองขยะนะครับ
อื ม
แล้วก็เพื่อง เครื่องให้ออกซิเจนนะครับ
ค่ะ
และเครื่องเติมคลอรีนนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
เด็ก ๆ ก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปกับการผจญภัย
อ่า เหมือนเขาลงมาในนี้เลยนะ
นะครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องลึก
นะคะ
ลึกลับพอสมควรนะครับ
อื มค่ะ อันนี้ออกแนวผจญภัยนิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ต่อไปค่ะ เล่มที่สี่แล้วค่ะ
ครับ เล่มที่ สี่ครับเล่ม
ความลับของโลกร้อนอ่าอ่า
อ๋อ เป็นเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็เป็นหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของผู้คน
ค่ะ เป็นกระแสเลยนะค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ เด็ก ๆ ก็จะรู้ อ่า รู้ความลับว่าทำไมโลก โลก โลกของเราเนี่ยมันร้อนขึ้น
อืม
นะครับ เพราะว่ามีการปล่อย
อานี่ใช่ไหมคะอืม
ก๊าซนะครับก๊าซเรือนกระจกนะครับก๊าซก๊าซเรือนกระจกมาจากไหนบ้างนะครับก็มาจากรถยนต์นะครับโรงงานแล้วก็การเกษตรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับ ก็เกิดก๊าซขึ้นนะครับไปบดบังแสงอาทิตย์ไม่ให้สะท้อนออกจากโลกของของเรา
ค่ะ
ก็จะเกิด ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น
อา
นะครับ
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กๆจะเข้าใจ
ถูกต้องครับถูกต้อง
คุณหมอคะพอคุณหมอแปลมาเป็นหนังสือภาพเหมือนเล่านิทานอะไรพวกนี้ค่ะ มันช่วยให้เด็กเขาเข้าใจเรื่องของอาการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้นหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องครับเด็กๆก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าเรา ไม่อยากให้โลกของเราเนี่ยร้อนเราทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยโลกของเรานะครับก็เช่นเราก็พยายามปิดไฟนะครับ
ค่ะ อา อืม
ปิดไฟเราจะได้ไม่ต้องไป ใช้พลังงานน้ำมันในการสร้างโรงงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม นะคะ
อืมก็
อืม
พยายามลดการใช้ยานพาหนะนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ เนาะ แล้วก็บอกวิธีการ ลดความความร้อนให้โลกได้อย่างไรบ้างอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เด็กๆเขาอ่านแล้วเขาก็จะต้องจำเรื่องแบบนี้ไปปฏิบัติตาม
ใช่จำแล้ว ปฏิบัติได้ด้วยนะครับ
และเล่มที่ห้า แกะ รอยสัตว์จอมเขมือบ
อ๋อถูกต้องครับ
อันนี้เกี่ยวอะไรกับ
อันนี้
น่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่า อ่าคืออะไรคะ
อ๋อครับอันนี้ก็น่ากลัวนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องห่วงโซ่อาหาร
ค่ะ อืม
นะครับว่าเออสัตว์ตัวใหญ่
ค่ะ
กินสัตว์ตัวเล็กอะไรพวกนี้ครับกินกันเป็นทอดๆนะครับเช่นนกกินแมลงนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
นกก็ถูกงูกินอะไรประมาณนี้นะครับเด็กๆก็จะรู้ว่าห่วงโซ่อาหารของเราเนี่ย
เออ ค่ะ
แบ่งออกเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคและก็ผู้ย่อยสลาย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนมากพืชก็จะเป็นผู้ผลิต
อืม
สัตว์ก็จะเป็นผู้บริโภคสุดท้ายจุลินทรีย์ต่างๆก็เป็นผู้ย่อยสลายนะครับก็วนวัฏจักรนี้จะวนเวียนไปนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
เล่มสุดท้ายค่ะ นักเด้งดึงบนดวงจันทร์ค่ะ
อ๋อนั่น อันนี้ออกไปนอกอวกาศเลยนะครับ
ค่ะ ออกนอกโลกไปเลยค่ะยังไงคะ
ใช่ครับ อ่าเรื่องนี้ก็จะให้ความรู้กับหนูๆในเรื่องเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลกของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะเรากระโดดขึ้นไปเนี่ยทำไมเราต้องตกลงมา
นั่นสิอ่า
อ่าแล้ว ใบไม้ทำไมต้องร่วงลงสู่พื้นดิน
ลงมาสู่พื้นดิน อืม
ใช่มันก็เหมือนกับว่าเมื่อแรงดึงดูดเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีมือขนาดใหญ่เนี่ยคอยฉุดเราเอาไว้นะครับดึงเราลงมาเรามองไม่เห็น
ค่ะ อ๋อ ทำให้เป็นเชิงภาพให้เขาเข้าใจ
ใช่ครับเด็กๆก็เข้าใจว่า
เออ เขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแรงดึงดูด
ถูกต้องครับ
แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือจะบอกว่ามันเหมือนมือดึงเราลงมาตลอดเวลาอ๋อ
อาถูกต้องใช่ครับประมาณนี้เด็กก็จะเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ เอาหนังสือหกเล่มเนี่ยไปผ่านการทดสอบกับใครมาคะ
ครับ อ๋อก็ผ่านกับลูกชายลูกชายสองคนนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผล
อ๋อลูกชายคนแรกก็ชอบเกี่ยวกับการผจญภัยมาก
ค่ะ
นะครับเขาก็บอกตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็เนื้อหาสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็ข้อความอะไรเนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ
อืมค่ะ
เขาก็ชอบมากส่วนคนเล็กเขาก็ชอบเรื่องตด
อ่าสนุก
นะครับเพราะว่าอ่าเพราะเขายังเด็กๆอยู่เขาชอบอะไรสนุกสนุก
ค่ะ อ่านะคะเอาละค่ะใครใครอยากหาหนังสือต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากหาหนังสือให้ลูกๆบางทีก็ต้องเอาไปอ่านให้ลูกฟังใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับถ้าลูกยังเล็กอ่านหนังสือไม่ได้พ่อแม่ก็สามารถไปอ่านก่อนนอนได้นะครับ
ค่ะ อ่า เป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวด้วย
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะเอาละค่ะไปหาซื้อกันได้นะคะของสถาพรบุ๊กนะคะมีทั้งหมดหกเล่มด้วยกันนะคะวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะคะวันนี้คุณหมอโด่งมอบไว้ทั้งหมดหกเล่ม
ถูกถูกต้องครับ
ทั้งชุดนี่แหละแต่ขออนุญาตว่าเดี๋ยวต้องมีคนอยากได้มากมายแน่นอน
ถูกต้องครับ ครับ
นะคะขอให้คุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาละกันนะคะขออนุญาตเลือกหนึ่งท่านหนึ่งเล่มแล้วก็ขอเป็นคนเลือกให้ละกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอโด่งมากค่ะที่มาแนะนำเรื่องราวหนังสือสนุกๆให้เราขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่กรณ์ครับ
ค่ะช่วงหน้า Cooking Club นะคะไปดูค่ะว่าจะทำเมนูอะไรค่ะเดี๋ยวติดตามค่ะ